สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้จะมาผัดผักกูด ผัดน้ำมันหอยนะพี่น้อง จะไม่ยำ อันนี้จะมาผัดน้ำมันหอย เขามาขายให้เมื่อเช้านี่งามงามแต่เอาไปใส่ตู้เย็น ออกมาจะช้ำนะคะ จะช้ำนี่ผักกูดนะคะ ก่อนอื่นก็มาเด็ดเลือกเอาอ่อนๆก่อนเนาะ นี่ก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้ว ทุบกระเทียม ทุบกระเทียม มากหลายใส่หลายนะพี่น้อง ทุบกระเทียมจ้า ทุบกระเทียม เดี๋ยวหาสิ ทุบกระเทียมแล้วก็ เดี๋ยวจะเอาน้ำมันหอยเนาะ น้ำมันหอยเอาก็มาใส่น้ำมันหอยน้ำตาลแล้วก็ผงนัวจักหน่อยเนาะไผมักแบบใดก็ใส่แบบนั้นนะพี่น้อง นี่ค่ะ น้ำมันหอย น้ำมันหอยนี่ก็จะมีรสชาติเค็มอยู่แล้วนะคะบ่จำเป็นต้องใส่อย่างอื่นมากนะคะ มันจะมีรสชาติเค็มของมันอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปผัดตั้งกระทะ ทีนี้เราก็จะมาผัด ตั้งกระทะใส่น้ำมันไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ผัดเสร็จแล้วนะคะ เสร็จสิ้นนะคะ ผักกูดผัดน้ำมันหอยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมรับประทานได้นะคะ กับข้าวร้อนๆนะคะ ผักกูดนี่ก็เอาไปยำก็ได้นะคะ แต่วันนี้เรามาผัด เอามาผัดพี่น้องเอ้ยค่ะ จบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ